หลายๆคนคงได้ดูคลิป ที่เป็นคลิปเรียวหรือว่าคลิปสั้นๆนะครับ ที่เห็น การมอบหญ้า ก็คือเอาคาดหรือว่าเอาไม้มา มอบให้หญ้ามันนอนลง เพื่อ แล้วเขาก็จะบอกว่าต้นข้าว มันก็จะชี้ชันเอง แล้วก็ไม่ต้องไปฆ่าหญ้า ไม่ต้องไปตัดหญ้า ไม่ต้องไปถอนหญ้า ทำได้เหมือนกัน นี่ครับ ทดลองแล้วครับ ทุกคนมาดู คือกดหญ้าให้ลง ข้าวมันจะไม่ลงเหมือนหญ้า ข้าวมันจะแทงยอดขึ้น ก็อาจจะจริงตามที่ว่านะครับ แต่ว่า ผลเสียที่ตามมาก็คือ หญ้า มันไม่ตาย พอหญ้าไม่ตายเสร็จปุ๊บ มันก็ยังคงทนถาวรอยู่ และทำให้ต้นข้าว ไม่แตกกอ เพราะว่าถูกเบียด เสียด บดบังด้วยต้นหญ้าอยู่ดี ไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะครับ ใครจะลองใช้ดูก็ลองใช้ดู ไอ้ผมก็ลองแล้ว แต่ว่าลองเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าอยากจะรู้ คือบางครั้งบางคราวเห็นข้อมูลใน YouTube เรียว หรือว่าช็อตสั้นๆ เขาทำกัน มันเหมือนจะทำได้ แต่ว่าไม่ success ดูเอานะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นแบบนั้นนะ แบบนั้นน่ะคือไม่มีหญ้า ถอนหญ้า แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ใช้ คาด กวาดหญ้าให้มันนอนลง เพื่อให้ต้นข้าวขึ้น ก็ขึ้นจริงๆ แต่ว่าไม่แตกกอ ต้นหนึ่งก็ต้นหนึ่งอยู่นั่นแหละ ห่าง สรุปแล้วสำหรับ ประสบการณ์ผมคือใช้ไม่ได้ เอามาใช้จริงไม่ได้